แป๊บเดียวเป็นสาวแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
เอ้า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่เพชรสมรนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่เพชรสมร
คะนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
่
น้องกับใครล่ะ
โอ
น้องกับ
ใคร้เนี่ย
ยโทรศัพท์ข่อยเน
พี่จอยไง
ฮะใครน้องก็ไปจอยฮะ
าะเหนื่อยเด้เหนื่อยใจกับโทรศัพท์จังเลย
ใครน่ะ ฮะ
ถ้าน้องพลอยมาเรียนที่นี่ใครดีใจที่สุด
ใคร
ใครดีใจที่สุด
ใครดีใจพี่พลอยมาที่นี่
นี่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 นางพยาบาลน้อย
โอเค
เกือบตกใจ อย่าไป
ใครดีใจที่สุดก็คือมินน้อย
อืม อืม
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยใครดีใจที่สุด
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยใครดีใจด้วย
มินใครดีใจสุด
เอ้ยยิ้มสิแก
<laughs> คนนี้ดีใจที่สุดนะทุกคน
คุณซัมซุงยังไงเด็กอยากอุ้ยกับพ่อแม่จ้านะคะ
และเขาก็จะมีความสุขที่สุด
คุณนภา
มีความสุขที่สุด
เออพอได้อยู่กับอภอย
นี่นะคะ
ก็อยู่
แล้วก็
ที่ใจเนาะ
ไม่แต่
คุณ
คือ
จะกดกลับหลังเพราะว่า
พีเอ้าพี่ทนายสักกรินสวัสดี
ลมหายใจ
ก็
ค่ะน้องพลอยสวัสดีพี่ทนายสักกริน
ขอบคุณนะคะคุณแม่เพชรสมร
สวัสดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสวัสดีครับพี่ทนายสักกริน
โอ้ย
พี่ทนายสักกรินใครไม่กดไลค์ให้คอย
อะไรก็อยู่ โอ้
ขอบพระคุณมากค่ะ
เนี่ย ตอนนี้โอ้
ฮะ
กุ้งตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวหมอนี่ต้องเจอวิธีนี้
ว้าว
พี่ทนายหัวเราะเลย
พลอย เอาเหล็กคีบมาเตรียม
นี่
คีบมาลูกแล้วแล้วแล้วลูก แล้วแล้ว
โอ้โหเขาย่างกุ้งแล้วเขาย่างกุ้งแล้ว
เอาถาดมาด้วยนะลูกเอาถาดมาด้วยถาดมาด้วยไฟแรงไปไหมเสือ
เฟิร์น
เสือ
ไปย่างแม่ ไปเร็ว
ไฟแรงไปไหม เธอ
คุณน้องยาสวัสดีค่ะ
แรงไปไหมเธอ
คุณจารุณีสวัสดีจ้าไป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 เร็วๆไปย่างกุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเลย
มามามา
ไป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 
อย่าเข้าใกล้ไฟนะลูกมินอย่าเข้าใกล้ไฟนะลูก
วางได้ไหม
มีที่วางไหมลูกมาแม่ถือให้ไหมนี่เอามา
ลมมาแล้วลมมาแล้ว
โอเค
ลมแรงมากเลย
คอยพลิกนะ
เฟิร์นไปแล้ว
ลมหนาวลมหนาวฝนจะตกแล้ว
ตู
อย่า มินพลิกได้เหรอเดี๋ยวมันตกดินไหมลูกโอ้ยหนูก็อยากทำด้วย
คุณณัฐภาบอกถูกหอยอไหมจ้าไม่
วัดไปเลยนะ
<laughs> มันไฟแรงไงโอ้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วให้พี่เฟิร์นดีกว่าลูก
ได้ถูกเลยค่ะคุณแม่สวัสดีจ้า โอ้โหเอาเร็วเร็วเฟิร์นเฟิร์นเร็วเร็วเร็ว
ให้พี่เฟิร์นดีกว่าไหม
เร็วเร็วเฟิร์นเร็วเร็ว
ไม่มินนะให้พี่เฟิร์นไหมลูก โอ้ย งานเข้าแล้วงานเข้า <laughs> จะได้กินกุ้งไหม
เร็วเร็วเร็วมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้
ให้พี่เฟิร์นแล้วให้พี่เฟิร์นแล้ว
คุณยายจันหยงสวัสดีค่ะคุณพีไอบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ระเบิดอะไรระเบิด
มินมินมินให้พี่เฟิร์นลูกให้พี่เฟิร์นแล้วเดี๋ยวจะไหม้แล้วจะไหม้แล้ว
ให้พี่เฟิร์นจัดการแล้วลูก อันแล้วมินไม่ไหวบินไม่ไหวให้พี่เฟิร์นแล้ว
มินไม่ไหวแล้วมินไม่ไหวแล้วให้พี่เฟิร์นให้พี่เฟิร์น
เอาเลยกิ้ม ไฟเราแรงไปลูกเอาไฟเอาขี้เถ้ามาใส่ดีกว่าไหม
โอ้ โอ้โหไหม้เลยไหม้เลยนั่นน่ะ
ย้ายเอาก่อนย้ายเอาก่อนไม่ไหวแล้วลุงเชื้อไม่ไหวแล้วลุงเชื้อ
เสือเสือ
เดี๋ยวมาล่วงมินเดี๋ยวมาล่วงลงดินลูกให้พี่เฟิร์นทำโอ้ยหนูก็อยากทำ
สวัสดีค่ะคุณวิมลรัตน์คุณยายจันหยงสวัสดีค่ะ
เบาขี้เถ้ามาใส่ขี้เถ้ามาใส่
โอ้ลมแรงมากลมแรงมากลมแรงจริงๆ
ย่างกันเลย
โอ้โหทางนี้ก็ย่างแล้วย่างแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฝนจะมา
เอออย่าเข้ากลางๆนะลูกมันไฟแรง
ไม่หนูจะพลิกตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยวเว้ย
เดี๋ยวฝนจะมาแล
อ่ะเดี๋ยวเรากินน้ำส้มเนาะเพราะว่ามีน้ำส้มมี
้ว
เสือมีน้ำแข็งไหมเสือ อ๋อเปรี้ยวมาแล้วนะคะจ้ะเดี๋ยวเราขอทานน้ำส้มแล้วกัน อืม
น้องน้องระวัง
สวัสดีค่ะ
ไวมากไวมาก
นี่เสือมาเฟิร์นมานี่มานี่ลูกมานี่นี่มานี่มา
มินมินเดี๋ยวมันตกดินลูก
นี่
อ่ะมินรอถือถาดไหมให้พี่เฟิร์นให้พี่เฟิร์นคาบลูก
ล่วงแล้วล่ะ
อ่ะพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น
เอ๋แม่ไปนู่นแล้ว
โอเค
เลย ลมธรรมชาติก็มาว่ะ
เกมล่วงแล้วล่ะ
ฝนจะมาหรือเปล่า
ลมธรรมชาติก็มาแล้ว
นั่งพูดเลยนั่งพูดเลยนั่งพูดเอาไอ้นั้นมานั่งเลยกล่องลังกล่องลัง
ไม่
แรงทั้งคู่แหละ
เออ
โอ้
อ่ะเปิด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  เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย
อ้าวแอดแอนถูกหอยอมไหมลูกปังนะแอนนะคะ
นะคะ
ยังไม่ได้ตรวจเลยค่ะนะคะ
เดินยาวไปเบิ่งมนุษย์ของนอกอยู่แถวนั้นล่ะป้าอัน
จ้ะ
อันนี้นะทุกคน
แอนอยู่โอ้แอนอยู่ <laughs> แอนอยู่ปอไหนกำลังจะไป พลอยอยู่ปอไหนพลอย
ป.6 ค่ะ
ป .6ค่ะป.6นะคะ โอ้โหตูดอันนี้ตูดปอนี่ ป้าคอยส่งตูดตัวนี้คอยจะได้ล้านวิวนะ
<laughs> ตูนอันขาวจั๊ว
จ้ะ
ดอนนะดอนท่า
อืม
ดอนท่าดอนนอน
โอ้เมื่อกี้ตูดเต็มจอเลยเฮ้ย
อะไร
อะไรเธอกรี๊ดอะไรเนี่ย กรี๊ดถูก ใบลอตเตอรี่2ใบไม่พอแล้วยังจะมากรี๊ดอันนี้อีกโอ้โห
โอ้ยรู้สึก
ตกใจหมด
เนาะ
เจ็บคอ
เลย
โอ้ยรู้สึกเจ็บคอแล้วเกิน เอ้าลมแรงเขาบอกว่าฝนจะตกตอนกี่ทุ่มเนี่ย
แอนมันไม่มาวันหนูขึ้นป
ยังไม่ได้เช็ค Google เลย
โอ้ฝนจะมาแล้ว
อ้าวหนูอยู่ปไหนแล้วคะ
เออรีบกินเด้อรีบกินเด้อฝนจะตก
4
โอ้ขึ้นอยู่ป.4ระวังไฟนะลูกด้านหลัง
เออ
อันนี้ไม่หรอเว้ย ว้าวลมแล้วอ่ะ
โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง
ค่ะลมมาแล้วพายุมาแล้วพี่น้องรีบกิน
พายุจะมาแล้ว
ลมแรงมากเลย
รีบกินเร็ว
ลมแรงลมแรงนะรีบกินนะรีบกินนะ
รีบกิน
เอ้ยพายมินมินเดี๋ยวมันนั่นเดี๋ยวมันคว่ำ
เออรีบกินเข้าบ้านใครบ้านมันนะ เนี่ยฝนจะมาจริงๆด้วย
เก็บขึ้นหน่อยตัวนั้นน่ะตัวข้างล่างอ่ะ ในดินน่ะ
ลมแรงลมแรงรีบกินรีบกิน
เออวางไว้ตรงนั้นแหละวางไว้
โอ้ มา
มาเร็วๆมาเร็ว
ซีฟู้ดก็มีนะ
ดีใจกับทุกคนที่ถูกรางวัลนะคะ
เฟิร์นนั่งกับ นั่งกับบิวลูก เออ
คุณจำปีคุณภาษาอังกฤษ
น้องยาอันนั้นมันสุกแล้ว
หาลังมาหาลังกระดาษมานั่งลูกลังกระดาษเลยหนึ่ง
ป้าตก
หืม อะไร
ค่อยมากิน
แป๊บเดียวนะเดี๋ยวหนูมา
หนูไปไหน
แป๊บเดียวนะเดี๋ยวหนูมาจ้ะ โอ้เชฟปิ้งกุ้งนะ
ปิ้งกุ้งไหม
มันไฟแห้งลูกไม่เป็นเบอร์
เออ
โอ้ไฟลุกดีจัง
แรงมากเลยแรงมากเลยนะ คะ
มาลืมไข่มาทำไข่ออนเซน
เอาไข่ออนเซน
ระวังลูกระวัง
มันไม่ได้ใส่เกลือไปนะเนี่ย โอ้ฝั่งนี้แบบ
คุณผ่องพันธ์สวัสดีจ้าคุณผ่องพันธ์นะคะ
ไข่ออนเซนไข่ออนเซน
อะไร
นะ
กุ้งเราถึงไหนแล้ว
แต่ถ้าเราไปกินที่ร้านเนี่ย
น้องพี่พอทิ้งไม่ทัน
เราต้องจ่ายเงินเยอะ นะเราก็กิน
<laughs> เอาเข้าทีละตัวลูกมันพลิกไม่ทันที่สองตัวก็ได้พลอย
ไม่ได้เยอะ นะอันนี้เราซื้อมาทำเองเนาะ
สองตัวก็น่าจะทันนะลูก
อู้ไข่ออนเซ็นมาแล้ว FC นู่น นี่นะคะ
นี่นะนี่ไม่
เชฟเสือบริการดีจังใช่เพราะว่ามีผู้ชายคนเดียวค่ะ
เดี๋ยว ใครอยากกินไข่ออนเซน
ขยับมังกรลูกหนูน่ะมินมิน
ใคร อยากกินไข่ออนเซน
ต้อง
หนูขยับ
ยกมือขึ้น
ดูแลค่ะนะคะ
มังกร
เอาใครอยากกินกุ้งมาย่างเองเด้อพี่น้อง
หนู
ใครย่างอะไรกินอันนั้นใช่ไหม
โอ้
<laughs> ใครย่างอะไรกินอันนั้นใช่ไหม
นี่ฮะ นี่นะฮะ เอ๊ะพยาบาลเขาไม่ย่างกุ้งให้
น้องหยุดก่อนพอก่อน
ฮะ โอ้ยย่างไม่ได้ค่ะจ้ะ <laughs> ย่างไม่ได้เลยค่ะ
สงสัยใครย่างอะไรกินอันนั้นแหละ <laughs>
คุณซัมซุงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเอาข้าวโพดมากกว่าจะย่างขึ้นอยู่หรอก
ไม่ต้องเป่าลูกไม่ต้องพัดมันลุกแล้ว
ไหน
สีขาวนะ
โอ้ข้าวโพดสีขาว
มันมีไปแห้งนะ
เออนะนี่ FC นี่
เรากินเมื่อนะ
ป้าถูกลอตเตอรี่บอกน้องแอนใช่ค่ะคุณกุสุมานะคะถูกลอตเตอรี่
มินเอาจานมาใส่ไปมินจะเอาตัวไหน
นะคะเลขหน้านะคะเลขหน้า3 ตัว
มันสุกหรือเปล่าพี่อ้วนอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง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 
10 ใบค่ะ
เรื่องได้เอามาด้วย
ย่างไหม
ดีใจกับป้าแตนเนาะ แล้วก็วันนี้ป้าก็ให้
โตไปแล้ว
เดี๋ยวมันยังไม่สุกลูกให้มันสุกก่อน
พวกเรารำนะคะได้ค่าขนมกัน จ้ะแต่ก็ได้เงินหยอดออมสินเนาะเพราะว่าปีหน้าแอนจะแค่อมสินกับเสือพาไป
มาไม่คีบไม่คีบ
นะเราไม่ได้แข่งกันหยอดนะ
31 ธันวา
คะเราจะดูว่าใครจะเป็นคนที่เก็บเงินได้เยอะที่สุดเราไม่ได้
น้องถือ อย่าให้มันตกนะ
ทำดีๆนะจะได้กินไหมลูก
แข่งนะเราไม่ได้แข่งนะ FC
โอ้โห
KSO นะคุณ
คนนี้ถือถาดนะเราจะได้กินกันไหมทุกคน
SAN คุณ ภาพรสวัสดีรอบเย็นเพราะว่าแอนกะว่าเดี๋ยวปีหน้าเปิดเนาะเผื่อจะได้เสา
อย่าวางที่ดินนะลูกเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
12 ต้นอะไรประมาณนี้นะคะจ้ะ
มิน
เพราะว่าแอนว่าจะตั้งเสาเนาะจากช่องนะเสือค่ะนายแอนโอ้ขอบคุณ
เอาขึ้น นะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณแม่ เพชรสมรนะคะ
คุณสุวรรณาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะส่วนบ่าวมืดนะคะไป
เบทูแค่ให้เบทูเฉยๆ
ทำ
อะไร
ที่บ้านปู่พองย่าค่ะเก็บ
อ่ะ
ให้เบทูเฉยๆ
รายละเอียดนะคะลุงช่างก็
เอ้
ไปบ้านปู่พองย่าค่ะนะคะ
ย
FC เนาะนะคะ
พัด
เอ๊ะเสือของลุงมีไหม
น้องอย่านะมันจะตกนี่
มีนะ ของลุงมีไหม
ไปเลย
มีไหม
ไปค่ะ
ขอบคุณมื้อแซ่บๆมื้อนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หมูอะไรนะ หมูกระทงหมูกระทะมีไหม
ไม่